มองอาจารย์ มันจบ
โอเค
อ่ะโอเค 4 3 2 1
กราบนมัสการพระอาจารย์ กราบสวัสดีและสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังนะคะ วันนี้ดิฉันนางสาววรรณทิพาสังคสูตร นิสิตพระไตรปิฎกศึกษามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้เราได้รับเกียรติจากพระอาจารย์พระมหาสมบูรณ์วุฒิกาโร รองศาสตราจารย์ คณบดีบัณฑิตวิทยาลัย ท่านมีเมตตามาแนะนำและถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องพระไตรปิฎก จะถามคำถามพระอาจารย์3คำถามเพื่อเป็นประโยชน์แก่นิสิตนะคะ ข้อที่1ขอทราบว่าความสำคัญของการศึกษาพระไตรปิฎกมีความสำคัญอย่างไรบ้าง
มีการศึกษาพระไตรปิฎก มีความสำคัญมาก เพราะว่าพระไตรปิฎก คือรากแก้วของพระพุทธศาสนา ไม่มีพระไตรปิฎกก็ไม่มีพระพุทธศาสนา เราได้รู้จักว่าพระพุทธเจ้าเป็นใคร พระพุทธเจ้าสอนอะไรบ้าง และเราได้รู้จักพระสงฆ์ ที่เป็นพระอริยสาวก เรารู้ได้อย่างไรในเมื่อเราเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้า เราก็รู้ผ่านพระไตรปิฎก เพราะนั้นถ้าไม่มีพระไตรปิฎกก็ไม่มีพระรัตนตรัย ไม่มีพระรัตนตรัยก็ไม่มีพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น พระไตรปิฎกคือทุกสิ่งทุกอย่างของความเป็นพระพุทธศาสนาปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นการรักษาพระไตรปิฎกก็คือการรักษาพระพุทธศาสนา พระไตรปิฎกเป็นที่สถิต เป็นที่ตั้งที่สถิต ของพระรัตนตรัย ถามว่าชาวพุทธปัจจุบันนี้ เกิดไม่ทันสมัยพระพุทธเจ้าสมัยพุทธกาล ถ้าอยากจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า อยากรู้ว่าพระองค์สอนอะไรไว้บ้าง เราจะไปเข้าเฝ้าได้ที่ไหน เราย้อนเวลาไม่ได้แล้ว มีที่เดียวที่จะทำให้เราเข้าเฝ้า แล้วเข้าถึงคำสอนพระองค์ได้ ก็คือการอ่านพระไตรปิฎก ฉะนั้นพระไตรปิฎกก็คือ เอกสารที่จารึกบันทึก คำสอนของพระพุทธเจ้าตั้งแต่เมื่อ 2,500 ปีที่แล้ว เพราะนั้นการอ่านพระไตรปิฎก คือการได้ย้อนเวลา กลับไป เมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นสำคัญไม่สำคัญเราก็คิดเอาเองก็แล้วกันว่า ถ้าไม่มีพระไตรปิฎกพระพุทธศาสนาก็ตั้งอยู่ไม่ได้ นะการที่เรามีพระสงฆ์แม้แต่พระสงฆ์ปัจจุบันเนี่ย การที่เราสามารถบวชเป็นพระสงฆ์ได้ ก็เพราะรู้เรารู้พระวินัยรู้วิธีการบวชอุปสมบท เรารู้จากไหนก็รู้จากพระไตรปิฎก ถ้าไม่มีพระไตรปิฎกก็คือไม่มีพระสงฆ์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในโบราณอาจารย์ในคัมภีร์ รุ่นหลังๆถึงขนาดกำหนดไว้ว่าการสร้าง อักษรตัวหนึ่งในพระไตรปิฎก การสร้างอักษรตัวหนึ่งในพระไตรปิฎก เท่ากับสร้างพระพุทธรูปหนึ่ง องค์ เพราะนั้นทุกตัวอักษรที่อยู่ในพระไตรปิฎกคือพระพุทธรูปหนึ่งองค์ เพราะอะไร เพราะว่าตัวอักษรเหล่านั้นทำให้เราให้เห็นพระพุทธเจ้าไง ไม่มีตัวอักษรในนั้นเราก็ไม่เห็นพระพุทธเจ้า เพราะมันจึงเปรียบว่าตัวอักษรตัวหนึ่งหนึ่ง คือพระพุทธรูปองค์หนึ่งหนึ่ง สำคัญมาก
สำคัญมาก ข้อที่2นะคะ รูปแบบและวิธีการศึกษาพระไตรปิฎกในยุคปัจจุบันของภิกษุ สามเณรและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมีรูปแบบอย่างไรคะ
ก็มีรูปแบบที่หลากหลาย สำหรับ คนหลายกลุ่มหลายประเภท ถ้าสำหรับชาวบ้าน ที่ไม่ได้เป็นนักวิชาการเป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไป รูปแบบการศึกษาเนี่ยก็ต้อง อาศัยวิธี ย่อย พระไตรปิฎกให้ง่าย ให้ง่าย ที่สามารถชาวบ้านคนธรรมดาทั่วไปสามารถจะเข้าถึงได้ ใช้ภาษาที่ง่าย แปลง จากภาษาบาลีภาษาที่ยากเนี่ย สื่อสารออกมาให้เป็นภาษาบ้านก็อาศัยพระสงฆ์นี่แหละ พระสงฆ์ก็คือ พระธรรมทูต ผู้ที่เป็นทูตของพระศาสนาแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการศึกษาให้เข้าใจพระไตรปิฎกให้ดี หมายความว่าให้เข้าใจถึงแก่นของพระไตรปิฎก ในภาษาบาลีให้ได้ เสร็จแล้วก็ เอามาเผยแผ่ให้ญาติโยม ที่เป็นคนทั่วไปเนี่ย ทำยังไงถึงจะ ศึกษาให้เข้าใจอย่างดีแล้ว ปรับประยุกต์ สื่อสารออกมา ให้ ชาวบ้านสามารถเข้าใจได้ง่าย เพราะนั้น ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องเรียนรู้จากพระสงฆ์ เรียนรู้จากนักศึกษาปริญญาเอกปริญญาโทสาขาพระไตรปิฎกนี่แหละ สาขาพระไตรปิฎกเนี่ยผู้ที่จะ เรียนพระไตรปิฎกจากต้นฉบับให้เข้าใจให้ดีที่สุด เสร็จแล้วก็เอาไปเผยแผ่ ให้ชาวบ้านได้รู้ได้เข้าใจ เพราะนั้นก็ต้องพุทธบริษัทสี่จะต้องพึ่งพาอาศัยกัน
และคำถามสุดท้ายนะคะ เราจะส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาพระไตรปิฎกอย่างไรบ้างค่ะ
ก็ต้องส่งเสริม ผ่านการศึกษานี่แหละ ทำยังไงจะสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงจูงใจ ให้คนอยากศึกษาพระไตรปิฎก จะต้องทำให้คนมองเห็นคุณค่า และความสำคัญของพระไตรปิฎกให้ได้ คนสมัยโบราณเนี่ยเขา สามารถที่จะทำให้คนเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมในการรักษาพระไตรปิฎก เราจะเห็นว่า คนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะมีแรงบันดาลใจ มีความเชื่อว่ามันเป็นบุญใหญ่ ในการที่จะได้สร้างตู้พระไตรปิฎก ในการที่จะได้สร้างใบลาน ใบลานจารึกพระไตรปิฎก เขาถือว่าเป็นบุญใหญ่มากในหรือแม้แต่ในการสร้างหอไตร หอไตรก็คือที่เก็บพระไตรปิฎกนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนโบราณเนี่ยเขามีกุศโลบายมีวิธีการที่จะทำให้ คนเข้ามามีส่วนร่วมในการรักษาสืบทอดพระไตรปิฎก สมัยปัจจุบันนี้เราไม่จำเป็นต้องไปสร้างหอไตร เพราะว่า เราสามารถเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ได้ พิมพ์เป็นเล่มหนังสือได้ปลวกก็ไม่กินเหมือนแต่ก่อน เพราะฉะนั้นก็หอไตรก็เลยไม่ค่อยมีความจำเป็นตู้ก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นโทรศัพท์มือถือก็เก็บพระไตรปิฎกได้หลายฉบับหลายชุด เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะ ทุกวันนี้มันงานเกี่ยวกับการรักษาเนี่ยมันน้อยลงแล้ว งานเกี่ยวกับการรักษามันไม่ใช่งานใหญ่เหมือนสมัยโบราณ สมัยโบราณต้องจานทีละตัวใส่ใบลาน จานเพราะฉะนั้นต้องอาศัย ความเอาอุปถัมภ์ความร่วมไม้ร่วมมือของคนทุกระดับ ทั้งชาวบ้านทั้ง ผู้นำบ้านเมืองเข้ามา มีส่วนร่วม แต่ปัจจุบันนี้งานพวกนี้ไม่ ง่ายไปหมดแล้ว ทีนี้เมื่อง่ายไปหมดแล้วต่อไปเรา จะทำยังไง มันก็เป็นเรื่องของการศึกษาแล้ว เรื่องการรักษาเนี่ยไม่ยาก มีเทคโนโลยี แต่ต่อไปมันเป็นเรื่องของการที่จะทุ่มเทให้เรื่องการศึกษา สร้างแรงจูงใจสร้างแรงบันดาลใจส่งเสริม ญาติโยมศึกษาพระไตรปิฎกไม่ได้ก็สนับสนุนให้พระเรียนพระไตรปิฎก ตั้งทุนการศึกษา ให้ทุนพระภิกษุสามเณรให้ทุนคนที่มีใจรักเนี่ย มาศึกษาพระไตรปิฎกถ้าจะให้ดีน่ะ ที่เราศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ย มันจะเฉียดเฉียด เพราะว่าไม่ได้ศึกษาจากต้นฉบับ ถ้าเราเรียนพระไตรปิฎกเฉพาะ ภาษาไทยเรียนจากภาษาไทยอย่างเดียว มันก็ดีระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็เหมือนกับเฉียดเฉียด เฉียดเฉียดพระไตรปิฎก ถ้าจะให้เข้าถึงแก่นพระไตรปิฎกเลยเนี่ยต้องเรียนภาษาบาลีเลย ต้องสามารถอ่านภาษาบาลีได้ มันจะทำให้เราลึกซึ้ง และจะทำให้ เข้าใจ พระไตรปิฎกได้ดีขึ้น แต่อย่างน้อยถึงทำไม่ได้อ่านฉบับแปลก็ยังดีนะ อ่านฉบับแปลก็ขอให้อ่านเถอะอ่านฉบับแปลก็ยังดี อ่านแล้วก็ศึกษาวิเคราะห์วิจัยออกมา ให้มันเป็นภาษาคนรุ่นปัจจุบันง่ายๆนี่คือวิธีการเผยแผ่วิธีการรักษาวิธีการสืบทอด การสืบทอดเนี่ยทำได้หลายอย่างหนึ่งสืบทอดต้นฉบับ ต้องรักษาต้นฉบับภาษาบาลีให้ดีที่สุดไม่ให้ผิดเพี้ยน นอกจากนั้นก็ต้องศึกษาภาษาบาลีด้วยเพื่อจะอ่านพระไตรปิฎกให้ได้ เสร็จแล้วเมื่อศึกษาแล้วก็เอาไปเผยแผ่ ปรับให้เป็นภาษาง่ายๆให้คนเข้าใจได้ เนี่ยจะทำให้พระไตรปิฎกนั้นมีคุณค่า ต่อสังคมไทย นี่คือวิธีรักษาพระไตรปิฎก
ก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระมหาสมบูรณ์วุฒิกาโร คณบดีบัณฑิตวิทยาลัยที่ได้เมตตาให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนิกชนผู้สนใจพระไตรปิฎกศึกษามาณที่นี้ด้วยขอกราบขอบคุณค่ะ